วันนี้เวลา 16 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอำพล พงษ์สุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบให้แก่อาสาสมัครทหารพรานประชาบุญดวงอาสาสมัครทหารพรานวีรศักดิ์บัวเมืองเก่าและอาสาสมัครทหารพรานวรเดชสมเมืองที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดเป็นเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการลาดตระเวนเส้นทางหรือชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็วของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพราน 30 ซึ่งสนับสนุนการปฏิบัติภารกิจให้กับกองร้อยทหารพราน 4108 ขณะปฏิบัติหน้าที่บริเวณบ้านบาเจาะตำบลบาเจาะอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาเมื่อวันที่ 17 กันยายน 2567 และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลยะลาอำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลาการได้รับแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น